แทนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นกันครับ อันนี้ก็คือเจ้า monkey นะครับ เป็นเจ้าลิงขายไอศครีมนั่นเอง อะไรครับ แทนว้าว เปิดสวิตช์โอ้
Monkey.
ชนถอยด้วยนะครับ นี่มันก็จะมีเท้าปั่นไปเรื่อยๆ เฟี้ยวมากๆต่อไป cow โอ้
Cow.
โอ้มีเพลงด้วยครับ cow วัว ต่อไป elephant ช้าง โอ้ย มันจะสั่นครับ ดิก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 กัน
Elephant.
ไป ต่อไป crocodile โอ้มีไฟด้วย มีไฟด้วย
Crocodile.
จระเข้ นี่ไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัส
Brachiosaurus.
เอ้ย อย่างเท่เลยครับ ต่อไป monkey ลิง
Monkey.
สองตัวเลยครับ สามตัวเลย โอ้ ดูสิครับ ตีลังกาซะวุ่นวายเลยครับ โอ้โห อย่างเฟี้ยว นี่อันนี้เนี่ย อันนี้ก็คล้ายๆ monkey นะ หรือเรียกว่าเจ้าคองนั่นเอง
King Kong.
คิงคอง โอ้ ตามสีเขียวสีปากสีแดง นี่เจ้า dog สุนัข
Dog.
ไปวิ่งคู่กันเลย dog น่ารักมาก แล้วทีนี้ก็ไทรเซราทอป
Triceratops.
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย